ฉันไม่ได้ของด้วย ยังไงเนี่ยแกรับผิดชอบนะเว้ย
บ้าเหรออีนี่มันผัวฉัน
ตามเข้าไปเลยครับ ไม่รู้จัก
โอ๊
ไม่รู้จักอะไร
ต
ก็วันนั้นแกไปนอนกับฉันอยู่อ่ะ
ไม่ใช่แล้ว
ทำไมแกทำอย่างนี้เนี่ย
อ่ะเดี๋ยว เฮ้ยอีอีนี่อีห้อยเนี่ยออกไปดิ
พอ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 
อะไรของแกเนี่ย
พอพอพอ
โอ๊ตอะโอ๊ตอะไรเนี่ย
มันไม่เกี่ยวมันไม่ใช่มันไม่ใช่อย่าง
เมื่อกี้
เฮ้ย
นั้
ก็แก่ไปแล้วนะนี่กระเทยเหรอ
น
นี่นี่นี่เฮ้ยฟังก่อน
โอ้ยเบิร์น
อย่าเพิ่งตีกันฉันเอาตังค์คืนแน่ เดี๋ยวบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวตามไปเอาตังค์
โอ๊ตอะ
ตังค่าอะไร
ค่าของไง
ก็ตามไปเอาเองดิ เกี่ยวอะไรอ่ะ
ก็
แกไม่ต้องมายุ่ง
โอ๊ตอะ
นี่ผัวฉันนะ
ไม่ได้อยากยุ่งหรอกชวน
ไม่ใช่อย่างนั้น
โอ๊ตไม่ใช่หรอไม่ไม่
ตบตีผัวเมียกันต่อไปแบบ
บอย บอยโอ้ย
โอ๊ตเลยไม่คิดเลยอ่ะ
มันไม่ใช่อย่างนะ
พวกมาหลายปีมาก
แกจะมายุ่งอะไรเนี่ย
โอ๊ย
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยไป กลับมา
แล้วแกอยู่กับฉัน
Cut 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 cut
ฟังเพื่อน คัดแล้ว
ถ่ายอะไรวะไม่ได้เรื่องเลยเออ
เออ
เฮ้ยเล่นให้มันสมบทบาทหน่อยดิเว้ย
ขอโทษค่ะพอดีเมื่อกี้โซ่เขาตบแบบ เขา
ไอโซ่เล่นอะไรอะฮะ กี่เทคแล้ว
ใครต้องหาทาง